ครับพลาดไปยังได้อยู่ครับไทย แล้วก็จ่ายดี extra pass หยอดลูกนี้ลงไปฟาวลงครับ โอ้เอกธนัท ตัวไม่ได้สูงนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรแต่ว่าจังหวะเล่นวงในทำได้ดีมากครับ
แล้วจังหวะเมื่อสักครู่นี้ต้องชมสุภวิทย์ด้วยนะครับที่เลือกจ่ายให้นะครับกับเอกธนัท
ภาษาบาสเขาเรียก extra pass ก็คือเขาสามารถเล่นได้แต่ว่าจ่ายให้เพื่อนชัวร์กว่า
ครับ
และเพื่อนยิงลงได้ฟาวด้วย ลูกแถมครับลงไปครับเอกธนัท เชียร์เพื่อน เอกธนัทตรงนิ้วยิงไกลสามแต้มลงโอ้โหลูกนี้มันใหญ่มากเลยครับ เอกธนัทครับยิงโอ้ยจ่ายลูกนี้เสียครับไทยไปแล้วครับเอกธนัท เอกธนัทโตงิ้วขึ้นลูกนี้โอ้โหเล่นยากโอ้โหเจอกระแทกตอนขึ้นมาดีครับเอกธนัทโตงิ้ว
คือจังหวะจะขึ้นเนี่ยไป เจอกับชอยจุนยองนะครับ ตัวเขาใหญ่กว่า เจ้ารีเวิร์สนี่น้ำหนักผิดไปเยอะเลย แต่ได้ลูกโทษนะครับ
ลงครับ เอาใจสนุก เอกธนัทยิงสองคะแนนลงไปครับ
แล้วแหมให้นิโคล่าไม่ได้ดีดมาให้ โอ้โห เจ้าด้าครับ เอกธนโตง
ครับบูมองเหลือบออกมาแล้วเห็นเอกธนัทวางลงไป อีกรอบหนึ่งสะบัดมาโอ้โหหลุดเลยครับ จังหวะล็อกมาแล้วเหลือบเห็นนี่รีบสะบัด เอกธนัท ช็อตคล็อกเหลือหกวินาทีโอ้โหลุยไปถึงใต้ห่วงได้เลยครับ โอ้โห ยิงสามมาก็ยิง
ต่อไปบอลอยู่ที่ไฟฟ้าลากขึ้นมาลูกนี้ลุยแล้ววางขวาได้ฟาวลงครับโอ้โห หลอกหนึ่งจังหวะคืนออกมาด้านนอกซ้ายแล้วตั้งยิงเลยครับเอกนัทสามคะแนนลง
หนึ่งครับชยุทธ ตัดบอลมาดองมูออกขวามาครับเอกนัทตั้งยิงสามอีกสักทีครับคนนี้ลงไป
เอกนัทให้มา นารานาราไปเอกนัทแล้วตั้งยิงลูกนี้เร็วโอ้โห ลงไปเลย หลบมาสวยครับเอกนัทแล้วยิงลูกนี้ได้ฟาวลงครับโอ้โห สวยครับ การบุกช็อตนี้ของทางเอกนัทโตงิ้วครับ jump shot แล้วได้ฟาวจากทางวุฒิพงศ์ครับ ลูกโทษใช่ อ้าวโดนลุมครับโดนปัดบอลออกไปจากมือแล้วเอกนัทไปคนเดียวเรียบร้อยเลยครับลูกนี้ ไฟฟ้าโต้กลับมาเอกนัท หาช่องจะลุยเข้ามาด้านในแล้วไปถึงห่วงเลยครับวางขวาแล้วลอยไหมไม่ลอยครับคืนกลับมาเอกนัทยิง สามคะแนนลงไปครับเอกนัท ขวามาเอกนัทหลบเข้ามาด้านในถึงห่วงอีกแล้วครับเอกนัท ไม่รู้มีดออกซ้ายณัชพงษ์ยังไม่ยิงครับคืนเอกนัท ลุยเข้ามาเอกนัทไปอีกแล้วครับโอ้โห ไปขวาแล้ววางหลอกคืนมา ให้เอกนัทเอกนัทหาช่องโดนสะกิดนิดนึงแล้วยิงเร็วลูกนี้ฟาวลงครับโอ้โห มาแบบนี้อีกแล้วครับเอกนัทโตงิ้วครับจังหวะนี่หลบไปก้าวหนึ่งแล้ว เอกนัทโอ้โห เองซ้ายมีครับรออยู่เอกนัทสามคะแนนเรียบร้อยครับโอ้โหนำห้าคะแนนเลยครับหกสิบหก หกสิบเอ็ดครับ เอกนัทยิงโอ้โห คนนี้นี่หยุดไม่อยู่ครับเอกนัทโตงิ้วรัชพงศ์ มองหาช่องครับยังเข้าไม่ได้ไปด้านหลังให้กับเอกนัทเอกนัทลุยเข้ามาด้านในแล้วขึ้นเองลูกนี้เช็ดแป้นลงไปครับ ขวามาคนเดิมเลยครับหมายเลขสี่อีกแล้วครับโอ้โหเสร็จครับโอ้ยโดนลุมครับวุฒิพงศ์เสียบอลให้กับทางเอกธนัทเอกธนัทลากขึ้นมาเร็วแล้วลูกนี้ได้ฟาวลงไหมไม่ลงครับ เอกธนัทโตงิ้ววันนี้นี่ ต้อง ยอมรับในฟอร์มเลยครับทั้งยิงทั้งข้ามนะครับ รวมถึงการจ่ายบอลนะครับวันนี้ได้ไป หกเจ็ด แอสซิสต์แล้วนะครับ ลูกโทษลงไปครับ ลูกแรก ลูกที่สองครับ ลงไป เอกธนัทอีกแล้วครับโอ้โห เอกธนัทโตงิ้วครับ ตัวนี้เอ็นออกไปนอกสนามแล้วครับสาม